สวัสดีครับ พวกเรา The Cube นะครับผม วันนี้พวกเรากับเพื่อนๆจะมาเล่นเกมสนุกๆกันคือเป็นเกมที่ทายตัวละครของตัวการ์ตูนในวัยเด็กที่พวกเราชอบดูกันนะครับผมอ่ะพวกเราเล่นกันเลยไหม
อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย
เดี๋ยวผมอธิบายกติกาก่อน ก็คือจะมี choice ห้า choice ให้พวกคุณเลือกกัน พอพวกคุณเลือกปุ๊บก็จะเป็นคุณสมบัติของตัวละครนั้น แต่ผมจะไม่บอกชื่อ
ทำไมต้องผมทำไมต้องสรรพนามมึงต้องเปลี่ยน
กู
โอ้โหพูดไม่เพราะ
แต่เรา
โอ้เออได้ได้ได้แต่เราแต่เรา
แต่เรา บอกชื่อเรื่องเราจะบอกแค่คุณสมบัติตัวละครนั้นนะห้าข้อ อ่ะเริ่มผมจะเปิด choice แรกกันนะครับผมตัวละครแรกนะครับผมคุณ
อ่ะเอาเลือกเหรอ
ผมจะเลือกหมายเลขสามนะครับผมตัวละครนี้ชอบผูกโบสีแดงครับอ่ะคุณสองคนไปชุบกันใครตอบก่อน
อ่ะกูมึงตอบก่อนเลย
เฮ้ยตอบที่ถูกดิ
ยิงฉุบ ยิงฉุบ
โทษทีโทษที อ่ะเห็นละตอบก่อนชนะ
ตอบก่อนครับชอบผูกโบสีแดงครับผมวิเคราะห์มาเลยครับวิเคราะห์ได้ครับคุยได้ครับ
เออ
เฮ้ยกูเป็นกูตอบได้นะอย่างเงี้ย
ผูกโบสีแดงนี่อาจจะเป็นผู้หญิงตอบไหมครับจะไม่ตอบก็ข้าม
ข้ามครับข้าม
อ่า
ข้ามอ่ะคุณ
ข้ามข้ามก่อนไปก่อน
ผมเลือกผมเลือกผมไม่ตอบผม
ตอบไหมครับจะตอบไหมไม่ตอบอ่ะขอเปิด
โอเคเปิดเบอร์ห้า
ตาดามใส่แว่นครับ
ใส่แว่น โบสีแดงใส่แว่นเป็นผู้หญิง
อุ้ยผู้หญิงไม่มีมีแต่โบสีแดงกับใส่แว่น
มีแค่สองคำใบ้ครับตอนนี้
มีแค่สองคำใบ้นะครับตูนนะครับโอ้ดังดังดังถ้าไม่ได้ก็
การ์ตูนเหรอ อาราเล่ใส่แว่น
เป็นคำตอบท้ายไหมครับ
ครับ
เป็นคำตอบที่
คุณปัญญาปะเนี่ย
เป็นคำตอบที่ผิดครับผมสิทธิ์ของคุณป๊อกครับจะตอบเลยหรือว่าจะเปิดครับผม
จะเปิดครับเปิด
เปิดหมายเลขอะไรครับ
กูลิ้น
เลขเอาหมายเลขหนึ่งแล้วครับ
หมายเลขหนึ่งนะครับผมผมเป็นเด็กใส่แว่นเมื่อกี้เมื่อกี้คุณว่าอะไร
อ๋อโคนันโคนันครับผมโคนันฮะ
ตอบมาคำตอบท้ายได้ไหมครับ
อ่าถูกต้องเลย
บ้าบ้าโอ้ยคิวฟัง
เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับผมดูเฉลยได้
ครับผม
เดี๋ยวไปกรรมการ
เลยนะครับอ่าคนนั้นนะครับผมอ่าดูเฉลยข้อสอง
ไปไหนต้องมีคนตาย
อะไรเป็นคนตายชอบเรียนเสียงคนอื่น
เนี่ย จริงๆผมได้แต่ถูกผูกโบสีแดงอะย้ายเขาก่อน
คุณคุณป๊อกนำมาแล้วครับหนึ่งคะแนนนะครับผม
เหลือกี่ข้อนะเหลือเจ็ดข้อ
มีเหลือหกข้อ
หกหกหก
ตบทีเดียวสี่ข้อชนะเลย
ข้อต่อไปครับต่อไปข้อสองนะครับผม คุณป๊อกเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งคุณชนะได้หนึ่งคะแนนคุณมีสิทธิ์เลือกครับผมหนึ่งในห้าข้อคุณจะเลือกอะไร
อ่า
ข้อไหนครับ
ข้อสองครับ
ข้อสองนะครับผมแก้มแดงครับผม
โอ้โห
ช่วยช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะ
ไอ้ป๊อก
แก้มแดงครับ
การ์ตูนไม่เด็กไง
การ์ตูนวัยเด็ก
ช่วยได้เยอะ
ที่ที่ที่
ที่เราชอบดูกันในแก้มแดงอ่ะ
หมาป่า
ตอบไหมครับไม่ตอบก็โยน
หนูน้อยหนู
ปล่อยปล่อยปล่อยครับปล่อย
โอ้โหผมผมตอบผมมีสิทธิ์ตอบก่อนจะเลือก
โยนนะครับผม มีสิทธิ์ตอบก็
หนูน้อยหมวกแดง
เลือกก่อนดีกว่าไหมครับว่าใครตอบ
เอ้าตอบก็มัน
ไม่เอา
ผิดแล้วอ่ะไม่ได้เหรอ
คุณเอาคุณเลือกก่อนค่อยตอบดีกว่า
ทำไมต้องคุณกับผม
นายเลือกก่อนค่อยตอบ
ได้
มา
เอาข้อสี่
ข้อสี่นะครับผม ไม่ใช่คนนะครับแก้มแดงไม่ใช่คนผมก็จำไม่ได้เลย แก้มแดงไม่ใช่คน
ไม่ใช้คน
ไม่ใช่คนไม่ใช่คน
อ๋อ
เดี๋ยวอ๋อ
อ๋อเอายังเอายังครับ
รู้แล้วครับโอ้
ผมเป็น
รู้แล้ว
รู้แล้ว
คนผมมี
ผมรู้แล้ว
รู้แล้วอ้าว
สิทธิ์
อ๋อ
มี
คุณตอบ
ไม่ติดเหรอ
ใบไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไหว้คุณนะ
แก้มแดงไม่ใช่ไม่ใช่คน
แก้มแดงๆอ่ะ
ตัว
ใครแกล้งมาเลยบอกน้อง
ไม่ตอบแล้ว
ใช่ไหมคำตอบครับติดคุณป๊อกครับเลือกก่อนค่อยตอบหรือจะตอบเลยตอบเลยฮะไม่ไม่ได้เปิดแล้วนะเออดีด้วย
อ่าอ่าเลือกก่อนดีกว่า
เลือกเลือกก่อน
อ่าเบอร์สามแล้วกัน
แก้มแดงไม่ใช่คน ตัวอะไรวะ
คือกลาง
สามมีพลังไฟฟ้าครับผม
นั่นแหละ ตอบได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะคุณคิดก่อนเลยครับ
โอ้ไม่คิดแล้วเนี่ยมาขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยว
อ๋อไลจูก็มีนะ คิดดีๆคิดดีๆไลจูก็แก้มแดง
เออ แก้มแดงตอบตอบตอบอะไรครับผม
โปเกมอนครับปิกาจูครับผม
ท้ายเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
มันต้องเห็นข้อสอบแน่ มันต้องเห็น
ยอดแล้ว
สองคะแนนแล้วนะครับผมปิกาจูเด็กแก้มแดงอันนี้ไม่ใช่คนถูกต้องนะครับผมเดินทางกับมนุษย์ตัวเล็กคุณ
เดินทางกับมนุษย์ ตัวเล็กครับ
ถือว่าการแข่งขันของคุณนี่อ่อนด้อยมากนะครับผมมานิ่งๆแปลว่าตอบถูกมาสองข้อแล้ว
สองข้อ ปุ๊บแหละ
ข้อสาม อ่ะคุณชนะจะจะโยนสิทธิ์ให้เขาเปิดไหมหรือว่าคุณจะเปิดจะตอบยังไงแล้วแต่คุณเลย
ผมให้เขาก่อนผมให้เขาก่อนเดี๋ยว
อ่ะให้ก่อนให้ขี้แพ้ก่อน
ผมชนะเลยนะ
เดี๋ยวทำคะแนนไม่ได้เออเดี๋ยวทำคะแนนไม่ได้
ผมเปิดแล้วผมผมตอบไปนะ
เออคุณคุณตอบเลยคุณเปิดเบอร์หนึ่งคุณตอบเลย
เอา เบอร์สี่
ชอบสาวๆที่สุด
อ่าผมตอบได้เลยวะเนี่ย
ตอบได้ครับผม
หนังอันนี้อยู่ในวันพีซ
โอ้ยมันพิษแน่ใจนะครับ
มัน ขาดำ
ขาดำ
ซันจิครับผม
หู
คุณโยนอะไรไหมาให้ผมแล้วให้ผมเล่นอย่างเงี้ยผมเบื่อมากเลยแบบ
สันติ สันติเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับหูสุดยอ้ดมากแค่เปิดเดียวได้แล้วอะรู้ป่ะเนี่ยคุณรู้ป่ะเนี่ย
โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล วโอ้โห
ไม่รู้ว่าไม่เคยดู
ผมเราไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเมาส์ไม่อยากจะโม้
ไม่เคยดูวันพีซ
ผม
นี
โอ้ตายแล้ว
่ สันตินะครับหูเก่งจังเลยอะข้อหนึ่งนะดูกันก่อนชอบสูบบุหรี่
ทวีผมตอบได้เลยวินสโมก
ชื่อตระกูลเขาครับ
ขอโทษที
ดูไหมครับเคยดูไหมครับ คุณไม่เคยดูวันพีซเหรอครับ
ไม่เคยดู ไม่เคยดูครับผม
ทำอาหารเก่งข้อสามก็ไม่ชอบต่อยนะชอบเตะ
มือไว้ทำอาหาร
เฮ้ยโอ้โหดูแลแต่ผู้หญิง
ใช่ครับผมอย่างเงี้ย
อ่ารวมคะแนนก่อนดีกว่าผ่านไปแล้วสามข้อ
ผม สองเท่าแล้วสบายใจ
ไม่คุณได้คะแนนเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
คุณป๊อกมีสองคะแนนนะครับผมต่อไปข้อที่สี่นะครับผมคุณสิทธิ์ของคุณจะโยนให้เขาเล่นหรือคุณจะเลือกก่อน
เมื่อกี้เขาให้ผมเริ่มไปแล้ว ผมขอเริ่มก่อน
คุณเลือกเอง
ผมขอเริ่มก่อนอยู่แล้ว
อ๋อ โอเคคุณแมนมาก
เอาเอาข้อผมว่า
จะปูทำไม
ข้อสาม
ข้อสามนะครับ
ชอบใช้
ชอบเรือดำน้ำ
ว่ามันมีแค่คนเดียวแหละ อยู่ในประเทศไทย
อยู่ด้วยไม่ได้ด้วย
ผมอยู่ในประเทศไทย
โอ้โหที่ว่า
แต่เขายังไม่แต่มันอาจจะไม่ใช่เพราะเขายังไม่ได้ใช้
ไม่ใช่เรือดำน้ำนี่เป็นแบบที่อยู่ในพิธีนี้คือคือ การ์ตูนหรือว่า
ประยุทธ์ครับ โอเคผม ผมขอโยนครับ ให้เขาให้เขาตอบ
ข้อห้าครับข้อห้า
ข้อห้านะครับผม
ใช้เรือดำน้ำใครวะ
เป็นนักดาบครับ
เรายังไม่ตอบครับอ่าข้ามไปก่อน
ชอบใช้เรือดำน้ำเป็นนักดาบขอสี่ครับข้อสี่เป็นที่ชื่นชอบเป็นนักดาบ
ข้ามนะครับข้ามนะ
เอายังไงครับตอบเลยป่ะครับ
เฮ้ยเฮ้ยคุณรู้แล้วครับ
ผมรู้ผมตอบนะ
คุณคุณตอบเลยคุณตอบก่อนเลยคุณตอบก่อนเลย
ผมตอบครับ
ตอบเลยครับ
ซาสึเกะ ใช้เรือดำน้ำครับทำปากกามีดาบไม่ผม
คำตอบสุดท้ายไหมครับ คำตอบสุดท้ายไหม
ไม่ตอบหรอกผมโยน
อ่ะ ผิด
เออมันผิดอยู่แล้ว
ไม่เด็ก อ่ะตาคุณคุณจะเปิดหรือคุณจะตอบเลย
ผมเปิดก่อนครับเอาเบอร์สองครับ
เบอร์สองนะครับเป็นโจรสลัดครับผม
มันใช้เรือดำน้ำไหม
น่าจะเป็น
ไอ้เหี้ยมันใช้เรือดำน้ำได้วะ
น่าจะเป็นเรื่องวันพีซหรือเปล่านะเป็นโจรสลัด
การ์ตูนเหรอ
การ์ตูนครับดังเหมือนกันมีการรู้ไหมครับ
จับเวลาเลยครับสิบวิไปโอ้ตายแล้วนานจัง
จับเวลานะ
อืมถ้าผมตามผมผมผมตอบไปนะสองสองนะคุณตายแล้วอย่างนี้ตายแล้ว
นับหนึ่งถึง
ดาบ
เป็นโจรสลัดใช้เรือดำน้ำ
มีดำน้ำแล้วเป็นโจรสลัดอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห จะหลายอย่าง
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
แต่จำชื่อเขาไม่ได้วาร์ปเขาใช้พลังไอ้นั่น
เฮ้ย
เขาเป็นหมอเขาเขาไม่ได้เป็นหมอหรอกเขาเก่งเหมือนหมอ
เฮ้ย
ด็อกเตอร์สเตน
แต่ผมจะ ลองตอบดู
เตอร์เต
ชื่อเขาไม่ได้
อ่ะบ้าให้อยู่ในเรื่องวันพีซอยู่ในเรื่องวันพีซ
พี่เสือพี่เสือมันคือเสือพี่เสือ
หน้ากากเสือ
อ่าอะไรคนนั้นแหละที่มันชดอะไรมาคุณจะบ้าหรือไงจำชื่อไม่ได้อ่ะ
เขาจะดำน้ำเคนไม่ใช่เหรอ
ชื่ออะไรวะ
ว่าไงครับคุณป๊อก
โอ้โหเจ็ดเทพโจรสลัด
เปิดเลขหนึ่งครับ
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้คุณ
ไม่ได้เหรอ
เออ
ข้ามมาข้ามมา
ข้ามไปก็ได้ครับข้ามไปถ้านึกไม่ออกก็ข้ามครับหรือตอบ
อ่ะข้ามแล้วกันข้ามแล้วกัน
ข้ามครับ
ไม่ได้จริงไม่
ชื่อไม่ได้
คุณจะ
ได้จริง
อ่ะเปิดดิเบอร์หนึ่ง
เปิดไหมครับ
ไม่ได้จริง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดเบอร์นะเบอร์เอาเบอร์เบอร์
เหลือแต่เบอร์หนึ่งแล้วครับ
อ่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งผมเป็นหมอเห็นไหมมันคนนั้นแหละมันใช้พลังแบบปุ่ม
โจรสลัด
ยังไงครับ
พูดได้หมดทุกอย่างเลยยกเว้นชื่อมัน
มันมีหมีเป็นเพื่อนรักตัวนี้
เออใช่
มีหมีเป็นเพื่อนรัก
โล่งมากเลยผมไม่รู้เลยเลย
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ตั้งแต่เป็นโจรสลัดแล้วมีเรือดำน้ำเนี่ยไม่เข้าใจ
โอ้ยชื่ออะไรวะ
มันย้อนแย้งนะ
ผมขอตอบครับ
ตอบมาแล้วครับ
อูซบ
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 เป็นคำตอบที่
ไอ้นั่นมันไม่ใช่
ผิดครับผม
อ่ะ เรือดำน้ำอ่ะ
ตอบถูกต้องคือเฉลยเลยนะเฉลยนะ
เอาขอใบคำแรกมาได้ไหม
ผ่าน
เอาจบแล้วล่ะ
ผ่านผ่านเปิดเลยเฉลยเฉลย
ผ่านอะไรล่ะ
เฉลยเลยกันข้อนี้ไม่มีคะแนนนะครับผมก็
ก็เลย
ไม่มีไม่มีไม่ไม่ไหว
คือพี่กันก็หนึ่งคะแนนเหมือนเดิมปอก็สองคะแนนเหมือนเดิมคือ
เลยคือเนี่ยไอเนี่ยจำชื่อมันไม่ได้
ทันฟาก้ารอใช้เรือดำน้ำด้วยแหละเอาไปกันดีกว่าข้อที่ห้านะครับผมขอเปิดข้อสอง
ขอตอบครับ
ยังมีชุบกันมีสัตว์มีสัตว์เลี้ยงน่ารักนะครับผม
มีสัตว์เลี้ยงน่ารัก พิโนฟิโอแน่เลย
ยิงชุบกันก่อนครับยิงชุบใครจะตอบก่อน
เล่นก่อนเวลาเราอ่ะ
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
โอ้โห
ชุบ
อ่าเล่นก่อน
คุณป๊อกก่อนครับ
เปิดครับ
เปิดนะครับ
เปิดอะไรเปิดไปแล้ว
เปิดเปิดเปิดเบอร์อะไรครับ
คุณตอบก่อนเขาเปิดไปแล้วอ่ะ
เออให้เปิดไปเลย
เบอร์สี่
หมดกันนะสิเนี่ย
เปิดเบอร์สี่นะครับผมมีสัตว์เลี้ยงน่ารักเป็นเด็ก
รู้ครับ
คุณนี้รู้ทุกเรื่องนะครับผม
อ่ะผมให้เขาตอบก่อนเขารู้
อ่ะโยนถือว่าโยนนะ
คุณก็ต้องโยน
โยนนะ
ถือว่าโยนนะ
โยนผมก็เปิดเปิดเบอร์สามอ่ะเอาดิ
โยน
เปิดเบอร์สามก่อน
เบอร์ห้าขอเบอร์ห้า
เอาเบอร์หนึ่งเปิดเบอร์หนึ่งให้เป็นมาเฟีย เบอร์หนึ่งเป็นมาเฟีย
ผมขอตอบครับเขาเป็นเพื่อนกับซึนะผมตอบรีบอลผมตอบรีบอลเขาคือรีบอล
อ่ะ รีบอล รีบอลเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
ข้อห้าผมอยากเห็นข้อห้าทำไมคุณไม่ให้ผมเปิด
ข้อห้าเป็นอะไรเนาะแรงเยอะ
เนี่ยถ้าเกิดมาข้อนี้ผมตอบไม่ได้เอา
แรงเยอะข้อสาม
พอเป็นมาเฟียผมรู้เลย
ข้อสาม
มี
มีปืนเป็นอาวุธ
มีปืนแบบอาวุธเนี่ยจริงๆมาเป็นมาเฟียผมรู้เลย
<laughs> มันจะมีคีย์อยู่แล้ว อ่ะสรุปคะแนนก่อน
สรุปคะแนน
โอ้
สองสองนะครับผมสองสอง
ไม่ไม่อยากชนะเลย
เกมลงโทษถือว่าหนักหน่วงนะครับผม
บทลงโทษอะไรครับ
ก็เดี๋ยวเฉลยตอนบอกตอนหลัง
ผมก็คงไม่ต้องรับรู้หรอกเพราะว่าผมคงไม่ใช่คนที่โดนลงโทษ
ปล่อยเขาไป ผมไม่พูดผมชนะ
เหลือกี่ข้อครับ
ข้อหก
ชนะ
เหลือกี่ข้อข้อหกอะผมผมดิ
ข้อหกใครเมื่อกี้ใครชนะใครชนะ อ่าคุณชนะคุณเปิดเลือกก่อน
ผมผมขอเลือกก่อน ข้อสาม
แน่ใจนะครับ
เอาผมเอาข้อหนึ่ง
เปิดข้อสี่ครับเป็นที่ชื่นชอบอีกแล้ว
ชอบเยอะจริง
ตัวเก่าว่าเนี่ยตัวเก่าว่า
ตอบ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 ก่อน
ๆผมขอตอบครับ
ครับผม
ลูฟี่ครับ
ลูฟี่แต่วันพีชออกมาสองรอบแล้วนะ
ผมไม่สนลูฟี่
ผิดครับผม
อ้าวผิดแล้ว
คุณป๊อกต่อครับ
ไปไวด้วย
เปิดข้อหนึ่งครับเปิดข้อหนึ่ง
เปิดข้อหนึ่งนะครับผมเป็นผมเป็นหมอ
ได้แล้วรอผมขอตอบ
รอตอบไปไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำผิดด้วยวะ
อันเดิมนี่หว่าเออจากวันพีซครับ
ชื่ออะไรครับ
ตัวเมื่อกี้เนี่ยครับ
ปากการอแล้วครับ
ครับผม
คุณพูดทำไมล่ะ
เผื่อมันซ้ำ
ผมผมตอบพร้อมกันเลยงั้นถ้าคุณไม่จำจำคำตอบนะผมตอบช็อปเปอร์
ตอบอะไรตอบอะไรตอบอะไร
ได้
เฮ้ยช็อปเปอร์หรือเปล่าวะ
ไม่รู้ผมตอบช็อปเปอร์เอาถ้าเปิดมาเป็นช็อปเปอร์คือคุณจบถ้าเป็นรอคุณก็จบ
ผมเป็นหมอ ขอขอเปิดข้อสามก่อนขอเปิดข้อสามก่อนได้ไหม
ไม่เปิด
ขอเปิดข้อสามก่อนนะครับข้อสาม
อ่าอ่าผมให้คุณเปิดผม
คุณตอบช็อปเปอร์ใช่ไหมคุณตอบรอ
ผมให้คุณเปิด อ่ะคุณเอาปากกามา
ตัดออกเกมซ้ำเพื่อความสนุกสนานไง
เฉลย อ้าวแล้วมันใช้เรือดำน้ำตอนไหน
ไม่ได้เปลี่ยน เรา
ไอเนี่ยเป็นเพื่อนของกร
เรา เราก๊อป template เราก๊อปวางก๊อปวาง
ฮันเตอร์เอ็กฮันเตอร์
ยังทำไม่เสร็จ
คุณนั่งนิ่งๆป๊อกผมเอาข้างนี้คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก๊อป
ข้างนู้น
โอเคโอเค
เดี๋ยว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 
เอายังไงสิ
ตัดออกตัดออกตัดออก
ก๊อปวางก๊อปวาง
ไม่ตัดผมเอาไว้ หลับตาคุณหลับตาผมรู้ว่าผมรู้คุณอะไรแต่ตอนนี้ผมรู้
มันล้างออกเปล่ามันล้างไม่ออก
ออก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 ผมผมเอาข้างเดียว
มันล้างไม่ออกเว้ย คุณต้องใช้ชีวิตต่อไปนะเว้ยคือผมพลาด
ครับผม
แล้วไม่ได้ตรวจด้วยแล้วอันต่อไปจะเป็นอะไรวะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้คุณถ้าเกิดไปอีกผมก็จะเสริมเขี้ยวให้คุณหลับตาสิ
นี่ล้างออกจริงใช่ป่ะ
ออกครับ
เฮ้ยมันปากกาเคมีนะเว้ย
นี่ไงออกอยู่เห็นไหม
โถ
ตัวนี้แบบน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
นะ
อ่าอย่ากล้องซูม แน่นอน
คำตอบของเราคือคิรัวนะครับผม
กิโลครับ
แต่ว่า
ในฮันเตอร์ฮันเตอร์แต่ว่าชอบเรือดำน้ำเป็นโจรสลัดเป็นนักดาบ
ข้อที่เจ็ดเปิดข้อสี่ครับ
ใช้เรือดำน้ำนี่
เป็นนักมายากล
อ๋อ
รอดแล้วผมรอดแล้ว
มา
สองสองผมขอเลือกให้คุณป๊อกตอบก่อน
เอ่อเปิดข้อสอบข้อสามครับข้อสาม
ตอบเลย
โอ้ตายแล้วเป็นนักมายากล
เออเป็นนักมายากล
มีอยู่คนเดียวป๊อก
โจรคิดครับ จากโคนัน
เรียบร้อย เรียบร้อย
อ๋อที่ ถูกต้องนะครับโอ้สุดยอดนะครับผมเดี๋ยวดูเฉลยกันนะครับผม
ห้า
เป็นนักมายากลเนี่ยจอมโจรคิด
สำหรับวันนี้ก็ให้จบเพียงคลิปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวดูข้อหนึ่งก่อนข้อหนึ่งก่อนข้อหนึ่งข้อหนึ่งอ่าเป็นโจรเป็นโจรข้อสองนะครับอยู่ใน
จบไว
เนื้อเรื่องเดียวกับข้อหนึ่งคือโคนันข้อสองก็เป็นเด็กมปลาย ข้อห้าชอบใส่ชุดสีขาวสรุปคะแนนสรุปคะแนนนะครับผมพี่ป๊อกชนะครับผมนะครับผม
ผมก็มีความสุขแล้วล่ะถ้าชนะผมก็โอเคแล้วนะ
เกมลงโทษของเราคนแพ้
คืออะไรเอ่ย
ก็คือน้ำเปล่าของเรานะครับผมอ่าแต่ว่ามันมีกฎก็ต้องพักพักได้แค่สามครั้ง
คือดื่มดื่มไปก็คือ กินเสร็จก็พักอีกวันก็มาดื่ม
ไม่ใช่พักเงี้ยดื่มอึ๊กอึ๊กอึ๊กพักคือนับหนึ่งคุณกินอีกอึ๊กอึ๊กพักก็คือนับสองพักได้แค่สามครั้ง
ครับหนึ่ง คืออึ้งค้างไว้ได้ไหม
ได้คุณทำก็ได้นะ
โอเคคือถ้าเอาลงมาคือจบ
ใช่เอาลงมาคือจบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณสามครั้งแล้วคุณไม่ไหวคุณจะโดนเพิ่มโดยการดีดหน้าผาก
ก็คือถ้าเกิดให้โอกาสสามครั้ง
อ่าห้ากับสามครั้งยกหนึ่งสองสามเกินก็คือโดนพี่เราดีดหน้าผาก
ถ้าเกินก็โดนติดหน้าผาก
ผมดีดเบาผมดีดเบา
ถ้าเกิดคุณดิบถ้าคุณเมื่อยให้ผมดิบช่วยก็ได้
อ๋อได้ได้ได้
โอเคครับผม
เมื่อยบ่อยนะตรงนี้เมื่อยเมื่อย
มันก็ไม่น่าเมื่อยนะ
นิ้วปวดนิ้ว
เพื่อคอนเทนต์
เอายัง
อะ
เอายัง
เอาดิเอาลงไป
สามรอบนะเข้าใจเข้าใจกติกาไหมเนี่ย
เข้าใจ
โอเค
กินเลยนะ
เตรียมถุงกันนะ
เฮ้ยได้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 
หนึ่ง เฮ้ยโหดูก่อนโหเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
อึกแรกมักจะเก่งเสมอ
พร้อมยัง
คือผมลงได้สามครั้ง
ใช่ครับผม
อันนี้ผมนับไปครึ่ง
นับไปหนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ตาย
น้ำตาเขาไหลอ่ะ
เป็นไรครับเป็นไรโอ้โหอึกที่สองนะครับไปครึ่งขวด
ลงได้อีกครั้ง
อ่าเลยครั้งนะครับถ้าเกิดคุณลงอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้จะผ่าแล้ว
เป็นไรเป็นไร
ไม่ต้องลูก ลงไปลูกลงไปลงไป
พร้อมยังครับพร้อมยังช่วย
คุณไม่ต้องพูด
ไม่ได้พูด
เป็นไรไหมครับเป็นไรไหม
ผมโอเคครับ
น้ำมูน้ำตาไหลโอเคโอเค
ไม่ต้องลูก
ไม่แบบเวลากินน้ำอ่ะผิวพรรณจะเราจะดีขึ้นไง
อืมวันนี้เป็นข้อดีข้อดี
เราก็ เราไม่ได้เล่นเกมแบบว่าทารุณกรรมอะไรขนาดนั้นกินน้ำแล้วก็ผิวพรรณดี
โอ้ยมันจะดีเกินไปแล้ว อ่า
เอาไหมผมช่วยผมบิดไหม
ผมว่าผมได้
สุดยอดครับนี่คือ
ลูกผู้ชาย
หมายมาตรว่าชาติเชื้อแม้ปะเสือมือเปล่า ก็จะไหน
ต่อย
จำไม่ได้
ต่อยวะ
จำไม่ได้เหรอเดี๋ยวเอาเลยเหรอ
ยัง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 
หมดแล้วนะถ้าคุณคุณลงมาลงมานี่ไอ้เลยนะ นี่นะนี่นะนี่นะเอากินกินกินพอมาแล้วมาแล้วไปไปกินกินกิน ไปอีกนิดเดียวเสร็จหมดแล้ว ผิวพรรณสูปุดผ่องพรุ่งนี้เช้าตื่นมาหน้าใสกริบเอาวะโอ้โห
เออ ผมไม่ยอมจริง
อ่าจบจบรายการแล้วกูไม่ไปกินข้าวพวกมึงนะ
หมดหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับสุดยอดมากครับผม อ่า
อย่าไม่ต้องจับ
ปิดปิดรายการ
ถ่ายเสร็จไปหาอะไรกินกันต่อนะ
อ่ายังไม่จบ
พวกมึงไปกันเลย
เอาละครับอ่ะพวกเราก็มาเล่นเกมกันสนุกให้เพื่อนๆดูนะครับผมถ้าเกิดถ้าเกิดใครมีเกมอะไรสนุกๆอยากให้พวกเราเล่นอยากให้พวกเราทำก็ โพสต์มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมพวกเราไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ